สวัสดีค่ะ พบกับครูแพรวในช่องของครูแพรวในรายวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง Hello Hello แปลว่า สวัสดีค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ พูดทักทายตามช่วงเวลาได้ ถามตอบชื่อของตนเองได้ อ่านและเขียนตัวอักษรได้ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือ Hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. ค่ะ แล้วก็มาเริ่มแนะนำตัวกันก่อนนะคะ Hello, my name is วิทิตา แปลว่า สวัสดี ฉันชื่อวิทิตาค่ะ คำแรกนะคะที่บอกช่วงเวลาก็คือ Good morning, good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้าค่ะ คำต่อมาเลยนะคะ Good afternoon, good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย คำต่อมาเลยค่ะ Good evening, good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็น เราก็ได้อ่านการบอกช่วงเวลาไปแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นการพูดถามตอบเป็นประโยคนะคะ ประโยคแรกนะคะ Good morning, my name is วิทิตา What's your name? แปลว่า สวัสดีตอนเช้า ฉันชื่อวิทิตา คุณล่ะ ชื่ออะไร อีกคนก็จะตอบว่า My name is หยางหยาง แปลว่า ฉันชื่อหยางหยาง ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับการอ่านคำศัพท์การบอกช่วงเวลานะคะ ในหัวข้อเรื่อง Hello ถ้าเด็กๆยังรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจหรือว่ายังอ่านไม่คล่องก็ให้เด็กๆย้อนกลับคลิปวิดีโอย้อนกลับไปเพื่ออ่านและฝึกหัดให้คล่องกันนะคะ วันนี้ครูแพรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย